เรื่องนี้เกิดขึ้น นานพอสมควรอยู่ เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับพระธุดงค์ท่านหนึ่ง คือหลวงพี่หน่อย ท่านออกไปธุดงค์ เอ่อ เวลาออกพรรษาท่านก็ออกไปธุดงค์แล้วแหละพระ ก็ประมาณว่า เหมือนอย่างพระลินที่เราเห็นตามโซเชียลอะไรนั่นแหละ ประมาณนั้น หลวงตาบุญชื่นอะไรประมาณนั้นแหละ เวลาออกพรรษาพวกพระอาจารย์เขาก็จะออกธุดงค์กัน หมายถึงว่าพระที่บวชมาไม่ต่ำกว่าห้าพรรษานะ แต่พระที่ยังไม่บวชยังไม่นานก็ ยังอยู่กับพระอุปัชฌาย์อยู่ แต่พระที่บวชนานพอสมควรพอออกพรรษาแล้วพวก ท่านก็จะ ออกธุดงค์กันเป็นปกติ ก็ไปหลวงพี่น้อยก็เหมือนกันนั่นแหละ ท่านก็ออกธุดงค์เหมือนพระท่านอื่น ท่านก็เป็นเป็นสิ่งที่ท่านชอบเหมือนกันนะมัน มันก็เป็นเรื่องที่ตื่นเต้น พอสมควรท่านก็ชอบเป็นแนวนั้นนะ ออกธุดงค์ไปคนไปองค์เดียวอ่ะ มันก็ สบายใจดี เดินไปไม่ต้องมีรถมีไม่ต้องรับปัจจัยไม่ต้องรับเงินรับอะไร ท่านก็ไป เรื่องผีเรื่องสางท่านก็มันก็เจออยู่บ่อยๆนั่นแหละ แต่เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ น่าจะไม่คิดน่าจะพิจารณาเหมือนกัน มันก็ไม่ใช่เรื่องเอ่อ เรื่องผีเรื่องสางเท่าไหร่หรอกแต่มันเป็นเรื่องที่ ก็ฟังดูแล้วมันก็น่าคิดอยู่เหมือนกัน มันเป็นเรื่องของเรือนร้างครับ ตอนนั้นก็เป็นช่วงที่กำลังจะเข้าหน้าฝนแล้วแหละ แต่ว่ายังไม่เข้าพรรษาอยู่ ท่านก็จำเป็นต้องหาที่พักเวลาท่านจะพัก อย่างวัดตอนนั้นก็เหมือนกันวันนั้นก็เหมือนกัน มันเหมือนกับว่าฝนกำลังจะตั้งเขาเข้ามานะ ก็จะเป็นต้องหาที่พักที่ยังไงล่ะ ที่มีหลังคามี พอที่จะหลบฝนได้นะครับ จะเป็นอาคารหรือว่าเป็น ศาลาริมทางอะไรยังไงก็ได้นะ แต่วันนั้นท่านก็มาเจอเรือนร้างหลังนี้แหละหลังที่กำลังพูดถึงนี้ ก็คงไม่มีคนอยู่หรอกครับ เป็นเรือนร้างที่ ตั้งอยู่ห่างไกลจากหมู่บ้านคนพอสมควร แล้วก็มีแต่ฝุ่นหยากไย่อะไรเต็มไปหมดเลย ไม่มีคนอยู่ ก็เป็นหลังที่ใหญ่พอสมควรล่ะ เป็น เหมือนกับเป็นเรือนที่มีครอบครัว คนอยู่อะแหละแต่ว่าไม่มีคนอยู่หรอก ตอนนั้นน่ะ ท่านก็เข้าไป ฝนก็ทำท่าจะตกเหมือนกันนะคืนนั้นน่ะ เข้าไปท่านก็ หาที่ยังไงล่ะหาที่ปักกลดนะ ก็จะประมาณว่าทำความสะอาด ตามพื้นตามอะไร พอให้ผ่านคืนนั้นไปนะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็จะออกเดินทางต่อไปนะท่านก็คิดอย่างนั้น ท่านก็ออกสำรวจเดินดูเดือนเรือน ก็เห็น เห็นรูปถ่ายครับ เป็นรูปถ่ายครอบครัว มีพ่อมีแม่ มีลูกสาว ผู้หญิงกับผู้ชาย ก็อยู่ในวัยที่ยังไงล่ะ คือพวกเขามีลูกสาวนะครับ พวกเขาถ่ายรูปทิ้งไว้นะ ท่านก็ดูบริเวณนั้นแหละ แต่ว่า มีมีห้องหนึ่ง ของบ้านหลังเนี่ย เป็นห้องที่ เปิดเข้าไปไม่ได้นะครับ ท่านเขาพยายามจะเปิดเข้าไป แต่ว่าเปิดเข้าไปเข้าไปไม่ได้นะ ท่านก็ไม่คิดอะไรหรอกคงไม่ไม่คิดว่า คงมันติดอะไรสักอย่างเนาะไม่เกี่ยวอะไรกับ ไม่คิดว่าจะมีคนอยู่พูดง่ายๆถึงแม้จะเปิดเข้าไปไม่ได้ท่านก็ไม่คิดว่าจะมีคนอยู่หรอก ก็ใช่จริงๆ ท่านก็ ไม่สนใจ ก็ทำความสะอาดบ้านตรงที่บริเวณที่ตัวเองจะ ปักกลด พักคืนนั่นแหละ หลังจากนั้นก็ พัก คืนนั้นท่านก็ข้อวัดปฏิบัติของท่านก็ตามปกติแล้วครับ ก็ประมาณว่าสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธิอะไรประมาณนี้ ก่อนนอนนะ ก็ทำทำเหมือนเดิมทำเหมือนทุกทุกวันที่เคยทำแหละไม่ว่าจะไปอยู่ที่ไหนปักกลดอยู่ที่ไหน ท่านก็ทำแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไรแล้ว คือสวดมนต์เสร็จก็จะเข้าฌานนั่งสมาธิ จน ก็จะนอนก็นอนไม่นานหรอกครับ ตามตามหลักของพระสาย พระสายป่า หลังจากนั้นก็เสร็จแล้วก็ สวดมนต์ก็นอนนะ พอนอนเสร็จบริเวณที่ท่านนอนนะครับเป็นห้องโถงมันอยู่ติดกับห้องที่ว่าเปิดเข้าไปไม่ได้นะ อยู่ติดกันเลยนะ ท่านก็นอน ปรากฏว่าท่านได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงเหมือนคนร้องไห้อยู่ในห้องข้างๆเนี่ยห้องที่ท่านเปิดเข้าไปไม่ได้นะ เป็นเสียงคนร้องไห้แต่เป็นเสียงผู้ชาย แล้วก็บ่นอยู่คนเดียวร้องไห้อยู่คนเดียวบ่นอยู่คนเดียว ทั้งที่ตอนกลางวันท่านไม่เห็นใครนะ ท่านก็พยายามที่จะเปิดประตูห้องเข้าไป แต่ว่าเปิดไม่ได้นะ ท่านก็ถึงกับสะดุ้งขึ้นมาจากความจาก หลับนะหมายความว่าท่านไม่ได้ฝันตอนนั้นนะ พอสะดุ้งขึ้นมาท่านก็ได้ยินเสียงเต็มๆเลยขณะที่นั้นนะท่านท่านตื่นขึ้นมาจากความฝันจากจากอาการหลับนะ หลังจากนั้นท่านก็ไม่นอนเลยครับ ท่านก็ลุกขึ้นมานั่งขัดสมาธิแต่ว่าไม่ใช่นั่งสมาธิหรอก แต่ว่านั่งขัดสมาธิหันหน้าไปที่ประตูห้องนะห้องนั้นนะ แต่ก็ไม่หลับตานะก็มองดู ก็ยังได้ยินเสียงคนร้องไห้อยู่ครับ แต่เวลาผ่านไปปรากฏว่า ห้องนั้นเปิดออกมาครับแล้วมีคนเดินออกมา แต่รู้สึกว่าเป็นผู้ชายหรอกแต่ว่าเป็นคนที่ผมยาวกระเซาะกระเซิง มันก็เอ่อพอจะมองเห็นอยู่ประมาณว่าจะเป็นเดือนหงายหรือประมาณนั้น ก็จะมีแสงจันทร์ส่องออกมาพอจะเห็นหน้า คนที่เดินออกมาอยู่ ก็เป็นคนครับแต่ว่าเป็นผู้ชายผมยาวๆเดินออกมา ท่านก็คิดว่า ก็คงจะเป็นผีแหละครับ ถ้าไม่ใช่ผีก็คงจะเป็นถ้าเป็นคนนะก็คงจะ พูดหรือว่าทักทายอะไรออกมาบ้างอยู่ แต่คงจะเป็นผีแล้วท่านขณะนั้นนะท่านก็ไม่สนใจท่านก็นิ่งดู เหมือนที่ท่านเคยเจอแหละ คือ คือดูไปเรื่อยนะครับ ก็เปิดประตูห้องออกมาแล้วก็เดินออกมาก็หันมามองที่ปดของท่านแบบหนึ่ง แล้วก็เดินอยู่รอบๆบ้านเหมือน เหมือนเหมือน เหมือนคน นั่งเล่นอยู่ที่บ้านตัวเองนะ สุดท้าย กำลังจะแจ้ง ก็ดึกพอสมควรแล้วกำลังจะแจ้งประมาณตีสี่ตีห้าประมาณเนี่ยกำลังจะมีแสง อาทิตย์ส่องมา ก็เห็นเดินหลบเข้าไปในห้องอีกก็ปิดประตูห้องเก็บพอตื่นเช้าขึ้นมา ท่านก็กำลังที่จะเก็บกดเก็บสิ่งของของท่านออกเดินทางต่อไปนั่นแหละครับ ปรากฏว่ามี คน ขี่รถมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดที่บ้านหลังเนี่ยเรือนร้างหลังเนี่ย แล้วมีปินโตมี ไม่ใช่ปินโตหรอกก็ประมาณว่า พวกอาหารการกินน่ะ เดินเข้ามามาเคาะประตูที่ห้องห้องนั้นนะ พอเคาะประตูก็มีคนออกมาจริงๆครับ เป็นผู้ชายผมยาวกระเซาะกระเซิง เขาก็เอาข้าวเอาข้าวปลาอาหารให้แกนั่นแหละ แต่แกรู้สึกว่าจะเป็นคนเสียสติเป็นคน ยังไงล่ะ คนเสียสตินะครับ คนอัดอยู่ในห้องห้องนั้นน่ะแต่ไม่ใช่ผีหรอก พระอาจารย์น้อยก็สอบถามคนที่เอาข้าวอะไรมาให้แกว่าทำไมเป็นอย่างเงี้ยทำไมแกไม่ออกมา เขาก็เล่าให้ฟังว่าลูกเมียเนี่ยแกน่ะ ถูกรถชนตาย แกก็เลยทำใจไม่ได้ แกก็เลยไม่ทำมาหากินไม่อะไรอักแต่อยู่ในห้องห้องนั้นแหละ จนเดือดร้อนให้พวกญาติพวกพี่น้องของตัวแกน่ะเอาข้าวเอาอะไรมาให้แก คือแก ยังไงล่ะ ทำใจไม่ได้นะครับ ลูกเมียตาย ลูกกับลูกสาวตาย ก็เลยไม่มีกระจิตกระใจทำมาหากินอะไรก็เลยอักแต่ในห้องห้องนั้น ไม่ทำความสะอาดบ้านไม่ทำความสะอาด เรือนของตัวเองอ่ะ จนหลวงพี่น้อยคิดว่าบ้านหลังนั้นไม่มีคนอยู่นะ